ครับเพจติวกฎหมายกับพี่หมอนะครับวันนี้ในวิชาตั๋วเงินเราจะมารุยข้อสอบนะฮะซึ่งเป็นในกรณีของเช็คกันบ้างนะฮะหลังจากที่ part ที่แล้วเนี่ยเรารุยข้อสอบเกี่ยวกับตั๋วเงินกันไปแล้วนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเป็นไงฮะโอ้โหโคตรง่ายนะฮะเป็นตั๋วเงินชนิดตั๋วแลกเงินชนิดผู้ถือใช่ไหมฮะตอนนี้ก็จะเป็นเช็คฮะซึ่งเป็นเช็คชนิดผู้ถือซึ่งต้องบอกเลยว่าเหมือนกันเด้ฮะไม่ต้องไปคิดอะไรมากฮะมันเหมือนกันเพราะตั๋วแลกเงินกับเช็คเนี่ยเขาเป็นพี่น้องคลานตามกันมาฮะต่างแต่ว่าเช็คนั้นผู้จ่ายต้องเป็นธนาคารเท่านั้นนะครับใครเคยดูหนังเรื่องนี้ไหมฮะ Paycheck ฮะโอ้โหหนังสนุกมากนะครับลองไปดูกันได้นะครับเอ่อจำชื่อไม่ได้เจาะเวลาอะไรกล้าอนาคตอะไรสักอย่าง <laughs> นะครับนะก็ลองไปดูกันได้นะเกิดว่าใครไปดูมาแล้วก็เอามา spoil ให้พี่หมอฟังด้วยนะฮะ เขาบอกว่านางบัวคำได้สั่งจ่ายเช็คฉบับหนึ่งฮะระบุชื่อให้นายดำเป็นผู้รับเงินและมิได้ขีดฆ่าคำว่าหรือผู้ถือออกเป็นไงฮะจบเลยเป็นเช็คชนิดไหนฮะชนิดผู้ถือฮะถ้าเป็นเช็คชนิดผู้ถือก็เหมือนกับตั๋วแลกเงินชนิดผู้ถือเลยส่งมอบก็เพียงพอจะสลักหลังด้วยก็ไม่ว่าอะไรฮะแต่ถ้าเกิดใครสลักหลังโดยไม่จำเป็นก็เป็นเพียงผู้อาวันผู้สั่งจ่ายเท่านั้นเองเกิดเช็คดงเช็คเด้งอะไรก็ไปร่วมรับผิดกับผู้สั่งจ่ายเขาละกันนะฮะ ปรากฏว่า ก็นางบัวคำก็ได้มีการส่งมอบตั๋วใบนี้ให้แก่นายดำนะฮะเพื่อชำระหนี้บางคนบอกเฮ้ยพี่หมอ เนี่ยการที่นางบัวคำ สั่งจ่ายเช็คนะฮะระบุชื่อนายดำและส่งมอบเนี่ยถือว่าเป็นการโอนหรือยังบอกยังเพราะอะไรเพราะตัวนายดำเนี่ยนะฮะเขาเป็นผู้รับเงินเขาก็ควรจะได้รับมอบเช็คอยู่แล้วนะฮะเพราะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยในหลายๆข้อเนี่ยข้อสอบจะ skip ตรงนี้ออกไปหรือว่าจะเว้นตรงนี้ออกไปจะบอกเลยว่านายบัวคำได้จ่ายเช็คให้นายดำเป็นเช็คชนิดนั้นชนิดนี้แล้วนายดำเนี่ยได้ส่งมอบอะไรอย่างนั้นต่อไปนะครับบางคนเจอคำนี้แล้วเอ๊ะ เอ้ยมันโอนแล้วหรือเปล่าเนี่ยไปวินิจฉัยระวังโดนหักคะแนนนะจ๊ะอ่าฟังดีๆนะว่าเอ้ยมันยังไงไม่ใช่โอ้เห็นส่งมอบแล้วโอ้ผู้ถือส่งมอบสบายแล้วเว้ยเฮ้ยพี่หมอติวมาแล้ว <laughs> ดูดีๆนะจ๊ะเออนะครับ ต่อมาฮะนายดำซึ่งเป็นผู้รับเงินใช่ไหมฮะได้เช็คมาแล้วได้เป็นผู้รับเงินเนี่ยแม่แทนที่จะเอาเช็คไปขึ้นเงินก็รู้สึกว่า ขี้เกียจนะฮะหรือว่าเช็คมันอาจจะยังไม่ถึงเวลาขึ้นเงินนะฮะอาจจะอยากได้เงินและเขาเรียกว่าร้อนเงินนะฮะรับของร้อนไหมครับ <laughs> อย่างเงี้ยนะฮะก็เลยนำเช็คฉบับนี้ซึ่งมีมูลค่านะอาจจะหนึ่งแสน สองแสนอะไรก็ว่ากันไปแต่มันยังขึ้นเงินไม่ได้จะต้องขึ้นเงินปีหกแปดอะไรเงี้ยนะก็เลยนำเช็คฉบับนี้ฮะไปลงลายมือชื่อสลักหลังและส่งมอบให้แก่นายบาง เพื่อชำระหนี้ค่าเช่าอาคารฮะโอ้โหเป็นไงฮะส่งมอบเนี่ยโอเคแล้วเพราะเป็นเช็คชนิดผู้ถือเพียงส่งมอบก็สมบูรณ์แล้วนะฮะมีการสลักหลังโดยไม่จำเป็นด้วยก็ทำได้แต่นายดำก็ต้องไปค้ำประกันหรืออาวันในนางบัวคำผู้สั่งจ่ายเท่านั้นเองนะฮะต่อมาฮะหากนายบางต้องการที่จะทำการสลักหลังและส่งมอบเช็คดังกล่าวเพื่อชำระหนี้ให้แก่นายประวิตรนายบางสามารถกระทำได้โดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะฮะคำถามว่าทำได้ไหมบอกทำได้ เป็นเช็คชนิดผู้ถืออยากทำอะไรก็ทำขอเพียงแค่ว่ามีการส่งมอบและการอยากจะสลักหลังลอยสลักหลังเฉพาะอยากจะสลักจิตสลักใจอะไรก็โอ้ ยังแอบนัดพบเจอกับเธอบางคืนในฝันอันนี้เขาเรียกสลักจิตไม่ใช่สลักหลังนะฮะเออเพราะนั้นเนี่ยนะครับนะจะสลักหลังด้วยก็ได้ไม่ว่าการขอให้มีการส่งมอบนะฮะเพราะนั้นไม่มีปัญหาครับในบางอยากจะส่งมอบด้วยส่งมอบเฉยๆก็ได้อยากจะสลักหลังก็ได้นะฮะอยากจะสลักจิตด้วยก็ได้นะไม่ว่ากัน <laughs> การที่นางบัวคำนะสั่งจ่ายเช็คชำระหนี้ระบุชื่อนายดำเป็นผู้รับเงินโดยที่ไม่ได้ขีดฆ่าคำว่าหรือผู้ถือออกนะครับย่อมถือได้ว่าเช็คฉบับนี้เป็นเช็คสั่งจ่ายแก่ผู้ถือฮะถ้ามีการโอนเช็คฉบับนี้ต่อไปย่อมสมบูรณ์เพียงการส่งมอบฮะโดยไม่จำเป็นต้องสลักหลังถ้ามีการสลักหลังก็ให้ถือเป็นเพียงการประกันหรืออาวัลผู้สั่งจ่ายเท่านั้นเองตามมาตรา เก้าหนึ่งแปด ประกอบมาตรา เก้าสองหนึ่ง แล้วก็ เก้าแปดเก้า ซึ่งเราต้องอ้างไหมบอกต้องอ้างเพราะ เก้าแปดเก้า เนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าในกรณีเช็คให้นำเรื่องตั๋วแลกเงินมาปรับบังคับใช้โดยโดยอะไรฮะโดยอนุโลมถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอ้างเนี่ยนะฮะเวลาเราเขียนมาตราตรงนี้หลักกฎหมายเนี่ยอย่าลืมมาตราตรงนี้ด้วยนะครับก็คือ เก้าแปดเก้า ถ้าเป็นตั๋วสัญญาใช้เงินก็จะเป็น เก้าแปดห้า ใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่ตั๋วสัญญาใช้เงินไม่ค่อยออกก็จำ เก้าแปดเก้า ไว้แล้วกันนะครับเนาะ เขาบอกว่าการที่นายดำนำเช็คดังกล่าวเนี่ยไปลงนายดำซึ่งเป็นใครฮะเป็นผู้รับเงินเนี่ยนำเช็คซึ่งตัวเองเนี่ยเป็นผู้ทรงเช็คในฐานะผู้รับเงินอยู่เนี่ยไปลงลายมือชื่อสลักหลังและส่งมอบให้แก่นายบางเพื่อชำระหนี้เนี่ยนะฮะการโอนเช็คระหว่างนายดำกับนายบางย่อมถือได้ว่าเป็นการโอนเช็คที่ชอบด้วยกฎหมายเพราะอะไรฮะเพราะมีการส่งมอบนะฮะเนื่องจากเป็นตั๋วชนิดผู้ถือเนี่ยส่งมอบก็เพียงพอแล้วแต่การสลักหลังของนายดำย่อมเป็นเพียงการอาวัลผู้สั่งจ่ายนะฮะเพราะนั้นนายดำจะต้องรับผิดตามเช็คในฐานะผู้รับอาวัลผู้สั่งจ่ายคือนางบัวคำในกรณีไหนฮะในกรณีเช็คเด้งนะถ้าเกิดเช็คไม่เด้งก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเมื่อนายบางต้องการจะทำการสลักหลังและส่งมอบเช็คดังกล่าวก็ย่อมสามารถทำได้เพราะเช็คชนิดผู้ถือนั้นย่อมสมบูรณ์เพียงการส่งมอบฮะแต่อยากจะสลักหลังเหลือเกินเนี่ยก็ย่อมทำได้ฮะแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่เช็คเด้งนายบางเนี่ยย่อมมีผลทำให้เอ่อจะต้องตกเป็นผู้รับผิดในฐานะผู้รับปาอาวันมีหลายคำนะผู้รับประกันผู้ประกันผู้ค้ำประกันผู้อาวันผู้รับอาวันเหมือนกันหมดนะไอ้ห้าคำเนี้ยบางคนบอกเอ้ยมันมันคล้ายๆกันเหมือนกันนั่นแหละนะฮะนะฮะ เพราะนั้นส่งมอบก็ได้ส่งมอบก็เพียงพอแล้วแต่อยากสลักหลังด้วยก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเช็คเด้งก็ต้องไปซวยกับเขานะฮะอย่าลืมนะใครเซ็นคนนั้นซวยนะฮะนะครับแล้วก็อีกคำหนึ่งพี่หมอจะพูดสลับไปสลับมานะครับซึ่งข้อสอบเขาก็พูดสลับไปสลับมานะไม่ใช่ว่าพี่หมออยู่ๆอยากจะแบบอินดี้ไม่ใช่นะฮะ ไอ้คำตามมาตรา เก้าสองหนึ่ง เนี่ยกรณีเช็คหรือว่าตั๋วแลกเงินชนิดผู้ถือเนี่ยแล้วเราในฐานะผู้ทรงเนี่ยนะฮะดันไปสลักหลังเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยเกิดปัญหาเช็คเด้งเช็คอะไรขึ้นมาเนี่ยเราต้องไปรับผิดนะฮะซึ่งรับผิดเนี่ยเขาจะใช้คำนี้ฮะผู้อาวัลผู้สั่งจ่ายก็ได้ผู้รับอาวัลผู้สั่งจ่ายก็ได้ผู้ประกันผู้สั่งจ่ายก็ได้ผู้รับประกันผู้สั่งจ่ายก็ได้ผู้ค้ำประกันผู้สั่งจ่ายก็ได้ไอ้ห้าคำนี้เหมือนกันนะเพราะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะ <laughs> เอาดูสักข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่านายสำรวยฮะโอ้โหสั่งจ่ายเช็คฉบับหนึ่งระบุคำว่าจ่ายสด โอ้โห จ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวงเนี่ยนะฮะเดี๋ยวมันจะมีคำศัพท์เดี๋ยวพี่หมอจะมาพูดให้ฟังไอ้พวกคำศัพท์ที่มันทำให้เราชวนงงเนี่ยนะแต่ไม่ต้องไปสนใจมันเนี่ยนะฮะ คืออย่างเช่นไอ้คำว่าคำตามคำสั่งจ่ายสดอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาพูดให้ฟังสรุปอีกทีนึงแต่บอกเลยว่าไอ้คำพวกนี้ไม่มีความหมายอะไรนะจริงๆมันมีความหมายเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้ซีเรียสข้อสอบไม่ได้มาเล่นประเด็นนี้เขาจะทำให้เราสับสนเฉยๆนะครับเนาะ คำว่าจ่ายสดเนี่ยก็เหมือนกับระบุชื่อให้กับใครฮะให้กับตัวผู้รับเงินนั่นแหละนะครับคำว่าจ่ายสดลงในชื่อระบุ ลงในช่องที่เป็นระบุชื่อผู้รับเงินเนี่ยนะฮะอย่างไรก็แล้วแต่ต่อจะให้เขียนคำว่าจ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวงก็แล้วแต่เมื่อไม่ได้ขีดค่าคำว่าหรือผู้ถือออกเป็นไงฮะคำว่าผู้ถือจึงเป็นใหญ่ฮะเพราะไม่ได้ขีดคำค่าคำว่าหรือผู้ถือออกแสดงว่าไงฮะจะจ่ายสดก็ได้หรือจะจ่ายแก่ผู้ถือก็ได้เพราะฉะนั้นพอไม่ขีดค่าคำว่าหรือผู้ถือออกไปไงเป็นเช็คชนิดไหนชนิดผู้ถือฮะจบเลยฮะหลังจากนี้ก็ส่งมอบกันมันมือแล้วฮะ <laughs> และมีการส่งมอบนะฮะชำระ หนี้ค่าเช่าให้แก่นายชำนาญแสดงว่านายชำนาญตอนนี้เป็นศักดิ์เป็นใครฮะก็มองได้สองแง่หนึ่งเป็นผู้ถือก็ได้หรือสองเป็นผู้รับเงินก็ได้แต่ว่าเมื่อไม่ได้ระบุชื่อนายชำนาญเป็นผู้รับเงินเพราะนั้นก็ต้องถือว่าเป็นผู้ถือนะครับเนาะ นายชำนาญต้องการจะนำเช็คดังกล่าวโอนชำระหนี้ให้กับนายเก่งกาจทำไงฮะส่งมอบครับ จึงมาสอบถามวิธีการโอนแก่นายสามารถฮะซึ่งนายสามารถได้แนะนำฮะ บอกว่าถ้าอยากจะโอนเช็คจริงๆเนี่ยนะฮะจะต้องมีการลงลายมือชื่อสลักหลังและส่งมอบ จึงจะเป็นวิธีการโอนเช็คที่ถูกต้องตามกฎหมายฮะโอ้โหคำถามครับ คำแนะนำตรงนี้เนี่ยซึ่งโอ้โหมาถามใครฮะได้มาถามนายเก่งกาจเนี่ยนะถูกต้องไหมที่โอ้แนะนำกับนายชำนาญเนี่ยนะถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าแสดงว่านายเก่งกาจเนี่ยไม่ได้มาเป็น เอฟ ซี พี่หมอเลยถ้าเป็น เอฟ ซี พี่หมอนายเก่งกาจก็จะบอกว่าเฮ้ยนี่มันเช็คชนิดผู้ถืออยากจะโอนเนี่ยขอแค่เพียงการส่งมอบก็พอแล้วอยากจะสลักหลังให้มันซวยไปด้วยก็แล้วแต่นะฮะเออเนี่ยไม่ไม่ไม่มาฟัง เอฟ ซี ไม่มาเป็น เอฟ ซี พี่หมอก็อย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> การที่นายสมรวยฮะสั่งจ่ายเช็คระบุคำว่าจ่ายสดแต่ไม่ได้ขีดค่าคำว่าหรือผู้ถือออกนะครับแล้วก็ส่งมอบเช็คฉบับนี้ให้กับนายชำนาญย่อมถือได้ว่าสั่งจ่ายให้แก่ผู้ถือนะเป็นเช็คชนิดผู้ถือนะครับเนาะ หากนายชำนาญต้องการจะนำเช็คฉบับนี้ไปโอนชำระหนี้ให้นายเก่งกับนายเก่งกาจเนี่ยนะครับนายชำนาญย่อมสามารถโอนเช็คฉบับนี้ได้เพียงแค่การส่งมอบเท่านั้นโดยไม่จำเป็นจะต้องมีการสลักหลังแต่อย่างใดตามมาตรา เก้าหนึ่งแปด ประกอบมาตรา เก้าแปดเก้า อย่างไรก็แล้วแต่ หากนายอะไรฮะนายชำนาญต้องการจะส่งมอบด้วยและลงลายมือชื่อสลักหลังด้วยก็ย่อมสามารถทำได้และไม่ทำให้การโอนเช็คฉบับนี้เสียความสมบูรณ์ไปเพราะว่าอะไรฮะกฎหมายบอกว่าขอให้ส่งมอบเถอะอยากจะสลักหลังด้วยก็ไม่ว่ากันความ สมบูรณ์ของการส่งมอบไม่เอ้ยขอขออภัยความสมบูรณ์ของการโอนนั้นไม่ได้เสียไปเพราะมีการส่งมอบนะฮะแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีการสลักหลังนั้นนายอะไรฮะนายชำนาญนั้นก็จะต้องไปรับผิดในฐานะผู้อาวัลหรือผู้ประกันผู้สั่งจ่ายคือไปค้ำประกันในสำรวยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการที่โอ้นายเก่งกาจบอกว่าจะต้องส่งมอบและสลักหลังเท่านั้นจึงไม่ใช่คำแนะนำที่ถูกต้องตามกฎหมายซะทีเดียวนะครับแต่ว่าสามารถทำได้ไหมบอกทำได้นะแต่ ไม่ต้องทำก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดโจทย์เขาถามอย่างนี้นะอันนี้พี่หมอแนะนำนะอันนี้คือพี่หมอมาตามธงนะแต่ถ้าเกิดว่าพี่หมอแนะนำว่าถ้าเขาถามว่าคำแนะนำดังกล่าวเนี่ยเป็นคำที่แนะนำที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ต้องตอบว่าก็ถูกต้องก็เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าทำแบบนี้มันก็ไม่ผิดกฎหมายมันก็โอนมันก็สมบูรณ์แต่ถามว่ามันถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้วิธีการตอบนะแต่ถ้าเขาถามบอกว่าแต่ถ้าเกิดโจทย์บอกว่านายเก่งกาจบอกว่าจะต้องลงลายมือชื่อสลักหลังและส่งมอบเท่านั้นอย่างเงี้ยเป็นคำแนะนำที่ผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าการที่บอกว่าต้องส่งมอบและสลักหลังเท่านั้นเนี่ย มันแปลว่าทำอย่างอื่นไม่ได้เลยอันเนี้ยต้องบอกต้องวินิจฉัยฟันธงไปเลยว่าคำแนะนำแบบเนี้ยผิดนะฮะแต่ถ้าบอกว่าเออให้แนะนำให้ทำอย่างนี้คือส่งมอบและสลักหลังเป็นคำแนะนำที่ถูกไหมคำตอบคือถูกแต่ถูกครึ่งเดียวคือทำแบบนี้ก็ได้แต่ทำแบบอื่นก็ยังได้นะฮะเพราะนั้นเวลาตอบเนี่ยดูดูคำถามดีๆไม่งั้นเนี่ยเราก็จะเกิดอาการแบบว่าไงฮะเออวินิจฉัยแล้วจะโดนหักคะแนนได้นั่นเองนะครับเนาะ มาดูสักข้อหนึ่งครับนายสมชายฮะโอ้สั่งเช็คธนาคารกรุงทองนะฮะแต่ราคา ห้าแสน บาทฮะ ระบุนายดอกดินนะเป็นผู้รับเงินนะโดยไม่ได้ขีดฆ่าคำว่าหรือผู้ถือออกอีกแล้วโอ้เป็นไงฮะชิลจังเลยพี่หมอเมื่อไหร่จะจบเนี่ยเนี่ยง่ายๆนะฮะเพราะนั้นเป็นเช็คชนิดผู้ถือนายดอกดินสมมุติว่าเป็นผู้รับเงินเนี่ยอยากจะโอนต่อทำไงฮะจบเลยฮะก็ส่งมอบกันมันมือเลยฮะ ปรากฏดอกดินนั้นไปสลักหลังและก็ส่งมอบเช็คฉบับนี้ชำระหนี้ให้กับนายเหลืองทำได้ไหมบอกทำได้ไม่มีปัญหาแต่การสลักหลังที่ในดินในดอกดินกระทำนั้นก็ถือได้ว่านายดอกดินนั้นรับประกันหรือค้ำประกันนายสมชายหรืออาวันนายสมชายนั่นเองนะครับเนาะนายเหลืองรับเช็คไว้โดยสุจริตเพราะเชื่อในเครดิตของนายสมชายผู้สั่งจ่ายหากต่อมาเหลืองยื่นเช็คฉบับนี้ให้กับนายกรุงทองนะฮะแต่ธนาคารกรุงทองนั้นนะฮะปฏิเสธการใช้เงินโดยให้เหตุผลว่าเงินในบัญชีไม่พอจ่ายเหลืองจะใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยนายดอกดินให้ รับผิดใช้เงินตามเช็คนี้ได้หรือไม่ในฐานะใดโอ้โหอันนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นการลิงก์ไปกับข้อสองนะข้อสองเราจะพูดถึงในเรื่องของการอาวันการรับประกันไอ้การรับรองนะฮะเนาะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย โจทย์เขาถามแค่นี้ว่ารู้หรือเปล่าว่าถ้าเป็นเช็คชนิดผู้ถือนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยจะโอนก็สมบูรณ์เพียงการส่งมอบเนี่ยแล้วผู้ทรงเนี่ยดันไปสลักหลังเนี่ยจะต้องรับผิดในฐานะไหนในฐานะผู้อาวัลผู้สั่งจ่ายฮะแล้วต้องรับผิดไหมต้องรับผิดตามมาตราเก้าสองหนึ่งต่อประกอบมาตราเก้าสี่ศูนย์ที่บอกไว้ว่าผู้รับอาวัลย่อมต้องผูกพันเป็นอย่างเดียวกับบุคคลซึ่งตนประกันนะโอ้เหมือนกับการค้ำประกันเลยนะแต่จริงๆมันมีสิ่งที่แตกต่างกันเดี๋ยววันหลังเล่าให้ฟังนะครับนะระหว่างการค้ำประกันกับการอาวัลเนี่ยไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะครับนะ การที่นายสมชายสั่งจ่ายเช็คฮะโดยที่ระบุนายดอกดินเป็นผู้รับเงินโดยไม่ได้ขีดค่าคำว่าหรือผู้ถือออกย่อมถือได้ว่าเป็นเช็คชนิดผู้ถือเมื่อจะโอนต่อไปย่อมสมบูรณ์เพียงการส่งมอบโดยที่ไม่จำเป็นต้องสลักหลังถ้ามีการสลักหลังให้ถือว่าเป็นการประกันหรืออาวัลผู้สั่งจ่ายนะฮะเมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่า นายดอกดินได้สลักหลังและส่งมอบนะฮะ ชำระราคาให้แก่นายเหลืองเนี่ยย่อมถือได้ว่าการสลักหลังตรงนี้เป็นเพียงการอาวัลผู้สั่งจ่ายมีผลทำให้นายดอกดินเนี่ยต้องรับผิดอย่างเดียวกับนายสมชายผู้สั่งจ่ายนะครับเพราะนั้นเนี่ยนายเหลืองย่อมสามารถจะใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยให้นายดอกดินรับผิดตามเช็คฉบับนี้นะฮะในฐานะผู้อาวัลผู้สั่งจ่ายได้อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเนื่องจากเป็นวิชาตั๋วเงินเนี่ยนะครับอย่าใช้คำว่าค้ำประกันคือคำว่าค้ำประกันเนี่ยอย่างที่พี่หมอบอกว่าอาวัลกับค้ำประกันเนี่ยมันมีความคล้ายกันมากแต่มันไม่ได้เป็นคำที่มาใช้แทนกันได้ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวข้อสอบเคยถามด้วยว่าไอ้สองอันเนี้ยมันต่างกันอย่างไรนะครับเนาะเพราะฉะนั้นถ้าจะเขียนนะครับพี่หมอแนะนำอยู่แค่สองคำคือหนึ่งเป็นการประกันนะประกันรับประกันก็ได้นะฮะหรือจะใช้คำว่า อา วัน หรือรับ อา วัน ก็ได้แนะนำอยู่แค่สองอันนะครับส่วนคำว่าค้ำประกันเนี่ยอย่าไปเขียนอาจจะโดนหักคะแนนได้ถ้าไปเจออาจารย์ที่เขาเข่งๆว่าเอ้ยมันไม่เหมือนกันทีเดียวนะน้องน้องมาใช้คำว่าค้ำประกันเนี่ยมันไม่ถูกต้องตามวิชาตั๋วเงินต้องใช้คำว่า อา วัน นะครับเนาะ อีกสักข้อหนึ่งครับเขาบอกว่านาย A สั่งจ่ายตั๋วแลกเงินระบุให้นายพายุจ่ายเงินอ่าอันนี้เป็นตั๋วแลกเงินนะให้แก่นาย B หรือผู้ถือแสดงว่าใน B เป็นใครฮะเป็นผู้รับเงินนะครับเอ่อตั๋วแลกเงินฉบับนี้เป็นชนิดไหนเป็นชนิดผู้ถือฮะเพราะไม่ได้มีการขีดค่าคำว่าหรือผู้ถือออกนะครับปรากฏว่าใน B เนี่ยสลักหลังรอยนะฮะตั๋วแลกเงินฉบับนี้จ่ายเงินให้แก่นายน้ำค้างนะครับเมื่อถึงกำหนดฮะนายน้ำค้างนำตั๋วตรงนี้ไปให้นายพายุจ่ายผู้จ่ายอ่านายพายุเป็นผู้จ่ายใช่ไหมฮะรับรองการจ่ายเงินและจ่ายเงินตามตั๋วแต่ถูกปฏิเสธการรับรองและการจ่ายเงินโดยอ้างว่าน้ำค้างไม่ใช่ผู้ทรงที่ชอบด้วยกฎหมายเพราะได้การกระทำการโอนผิดวิธีข้ออ้างตรงนี้ฟังขึ้นหรือไม่นะฮะฟังขึ้นไหมฮะบอกฟังไม่ขึ้นฮะเพราะว่าอะไรฮะเป็นตั๋วแลกเงินชนิดผู้ถือฮะผู้ถือเนี่ยเพียงแค่การส่งมอบจบไหมจบฮะอันนี้โอ้โห มีการสลักหลังลอยนะฮะเออใน B สลักหลังหลังหลังลอยเงินฉบับนี้ชำระให้แก่นายน้ำค้างแสดงว่าถ้าเกิดสลักหลังลอยแล้วเนี่ยแล้วก็ชำระหนี้ให้เนี่ยมันจะต้องมีการส่งมอบอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าน้ำค้างเนี่ยเป็นผู้ทรงที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับไม่ต้องไปพิสูจน์เรื่องของสลักหลังขาดสายเพราะว่าอะไรฮะเป็นตั๋วแลกเงินชนิดผู้ถือไม่จำเป็นต้องพิสูจน์สลักหลังไม่ขาดสายพิสูจน์สลักหลังไม่ขาดสายเฉพาะตั๋วแลกเงินชนิดระบุชื่อผู้รับเงินเท่านั้นเองครับมาโอนไม่ผิดวิธีหรอกฮะ การที่นาย เอสั่งจ่ายเงิน ตั๋วแลกเงินนะให้พายุจ่ายเงินให้แก่นายบีเนี่ยนะครับหรือผู้ถือเนี่ยย่อมเป็นตั๋วแลกเงินชนิดสั่งจ่ายแก่ผู้ถือการโอนย่อมสมบูรณ์เพียงการส่งมอบโดยไม่ต้องสลักหลังนะครับการที่นายบีสลักหลังลอยเนี่ยนะครับและส่งมอบชำระหนี้เนี่ยการโอนย่อมสมบูรณ์อยู่แล้วเพราะมีการอะไรฮะส่งมอบการสลักหลังก็เป็นเพียงการอาวัลผู้สั่งจ่ายเท่านั้นเองเมื่อตั๋วแลกเงินถึงกำหนดนะครับนายน้ำค้างเนี่ยนะครับนำตั๋วไปให้นายพายุซึ่งเป็นผู้จ่ายเนี่ยรับรองและจ่ายเงินเนี่ยนะครับแล้วมีการอ้างว่าน้ำค้างไม่ใช่ผู้ทรงที่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยข้ออ้างตรงนี้ย่อมฟังไม่ขึ้นนะครับเพราะการโอนตรงนั้นถูกต้องตามกฎหมายน้ำค้างย่อมเป็นผู้ทรงนะฮะในฐานะของผู้ถือเนื่องจากเป็นเช็คชนิดผู้อะไรฮะชนิดผู้ถือนะครับแม้ว่าการโอนจะมีการสลักหลังด้วยก็ตามก็ไม่มีผลต่อการพิสูจน์สลักหลังไม่ขาดสายเพราะการพิสูจน์สลักหลังไม่ขาดสายนั้นใช้กับตั๋วแลกเงินชนิดระบุชื่อผู้รับเงินเท่านั้นนะจ๊ะนะอันนี้ข้อสอบเคยออกนะจ๊ะอ่ะก็อย่างที่บอก สอง part เนี้ยค่อนข้างง่ายเนื่องจากเป็นข้อสอบที่เป็นชนิดไหนฮะชนิดผู้ถือเนี่ยโอ้โหมันโคตรง่ายเลยนะครับชนิดผู้ถือเนี่ยมี point ให้จำอยู่แค่ว่าเออถ้ามันเป็นชนิดผู้ถือนะส่งมอบก็เพียงพอแล้วก็ไปจับผิดเลยฮะจะจับผิดว่าใครสลักหลังถ้าเกิดว่าใครสลักหลังคนนั้นก็ซวยฮะก็เป็นผู้อาวัลผู้สั่งจ่ายแค่นั้นเองนะครับเนาะอ่ะถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกับพี่หมอด้วยไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าอย่าลืมซื้อชีทนะจ๊ะไว้เจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย